ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ อยู่การทัวร์อีเวนต์ใหม่นะครับ ประจำวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคมก็เป็นจี้มานะครับวันนี้ ปืนหมัดราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกาะร้างนะครับ ไปดูกันดีกว่า ไปดูประกาศนะครับ อีเวนต์นี้จนถึง สิบหก กรกฎาคมก็ วันศุกร์นะครับหมดอีเวนต์ บ่ายโมงครึ่งนะ เอ่อ มาดูเรื่องของ skill ก่อนนะครับ เมื่อทอยเต่าและผ่านฝ่ายตรงข้าม โอกาสเมื่อทำเป็น S บวกนะครับ S บวกธรรมดา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผลักไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มเมื่อไม่แสดงผลเติบโต บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เยอะนะ เปอร์เซ็นต์เยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าทำเป็น black เนี่ย หกสิบห้า นะครับ black นี่น่าจะต้องเติมนะ น่าจะต้องเติมนะครับ skill ที่พ่วงมาด้วยเนี่ย เมื่อฝ่ายผ่าน เมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันทีสองครั้ง ขึ้นไปในหนึ่ง turn นะครับ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่ง เอ่อ โอกาสของ เอ่อ S บวกเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งไปเกาะร้างสองครั้งนะครับ แต่ถ้าเป็น black นะ เป็น black จะส่ง ไปเกาะร้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งนะครับ อ๋อ มันยังเลหลังปืนหมัดเพชรด้วยนะครับ ก็ถ้าได้จี้ใหม่เนี่ย แบบธรรมดาแล้วก็แบบแบล็กเนี่ย ได้อย่างละหนึ่งร้อยเพชรนะครับ อย่างละหนึ่งร้อยเพชรก็สองร้อยนะ ทำเป็นแบล็กน่าจะต้องเติมนะ ถ้าให้ผมเดาเดารูปแบบเกมนะครับ ล็อกอินเล่นนะ อีเวนต์ห้ามพลาด เล่นพิเศษจะชนะหรือแพ้ก็ได้รางวัลนะครับ ล็อกอินเล่นเกม อ๋อ เมื่อชนะเห็ดสีฟ้า A สองครั้งต่อวัน เมื่อแพ้เห็ดพิษกลายพันธุ์ A สองครั้งต่อวัน ได้แค่สองชิ้นต่อวันนะครับ ก็เอาไปแลกแสงแห่งเกียรติยศนะครับสามชิ้นนะ เห็ดพิษสามอันนะครับ แลกแห่งแสงแห่งเกียรติยศ แต่ถ้า เห็ดพิษกลายพันธุ์เนี่ย แบบแพ้เนี่ย ตัวสุ่มจี้สุดฮิตนะครับ ก็มีเจ็ตแพ็กโล่ให้ด้วยนะ แบบเติมก็ ไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าอีเวนต์นี้หาอะไรบ้างนะครับ โอ้ my god S สามชิ้นเลยเหรอ ให้หาหมัดราชาที่ถูกในประเทศนะครับ ในประเทศ S สามชิ้นแล้วก็ตั๋วที่นั่ง วี ไอ พี A บวกสี่ชิ้นนะครับ แลกจี้ใหม่ได้เลยนะครับ ถ้าใครเอาปืนหมัดเพชรเนี่ย เลหลังนะครับ อันนี้เลหลัง หมัดสุดแกร่ง S สามชิ้น แล้วก็ A บวกสามชิ้นนะครับ อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่ลุ้นลุ้นจี้ใหม่ มีทุกปืนหมัดเลยวะเนี่ยเนี้ย A บวกหนึ่งชิ้น แล้วก็หมัดนำโชค S สองชิ้นนะครับ ถ้าดวงดีคุณก็ได้จี้ใหม่ไปเลยนะ มันให้แบบ S บวกเลยนะครับ มันให้แบบ S บวกเลย อ๋อ A บวกก็ มันมีตัวช่วยอยู่นะอีเวนต์นี้นะครับ เกาะล้าง A สามชิ้น แล้วก็ตั๋วไปเกาะล้าง A สองชิ้นนะ แลก A บวกได้ชิ้นหนึ่ง เอาละสิ ผมว่า A บวกยากเหรอ ไม่ใช่สิ ผมคิดว่า A บวกน่าจะยากหรือเปล่า A บวกยากกว่า S เหรออีเวนต์เนี้ย ไม่มั่นใจนะครับ นี่ เห็ดสีฟ้าแลกแสงแห่งเกียรติยศพิเศษ แล้วก็แพ้ผลสุ่มที่กำลังสุดทิศ S นะครับ มีเจ็ตแพ็กโล มีแปนไดเมนชั่น มีแกนกักขัง มีหมวกกำแพงเหล็กนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ อาจจะผมเริ่มสุ่มจากของฟรีก่อนแล้วกันนะ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ จี้นี้น่าสนใจอยู่ โอ้โหนึกว่า A บวกมา อ้าวเกาะล้าง A มาว่ะ ไม่รู้อะไรออกยากนะครับ ไม่รู้อะไรอ่าร้านค้าลึกลับเปิด A บวกยากเหรอมันขายสามชิ้นน่ะอ่ะผมซื้อไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สักครู่หนึ่งนะครับ ผมจอดำแป๊บหนึ่งนะ ผมลืมตั้งค่าให้มัน เป็นออโต้นะครับลืม อ่าจัดไปนะครับ A บวก A บวกยากเหรอ ผมมีเพชรเท่าไหร่วะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มจากสุ่มของฟรีแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่หนึ่ง สุ่มแพ็คดองให้หมดก่อน A บวกไม่ออก อ้าว A มาว่ะ ไม่มั่นใจว่าอะไรยากนะ ตั๋วไปเกาะล้างครับ กดมันให้หมดครับกดมันให้หมด เผื่อ จี เอส ออกนะครับ เผื่อ จี เอส ออก สุ่มที่พลัง Hot S อันนี้คืออะไรวะ โอ้โหแปลนประสาทจี้โคตรเก่าเลย น่าจะเป็นของรางวัล level up หรือเปล่านะผมจำไม่ได้แล้วว่ะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ้าว เอส มาว่ะ ปืนหมัดนำโชค แต่ไม่ใช่ เอส ในที่เราต้องการนะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้สุ่มจี้ใหม่กันนะ เพื่อนๆสุ่มกันได้ยังครับ อันนี้อะไรวะ อ๋อ level up สิบจี้กำลังสุดฮิต โอ้โห ปืนหมัดนำโชค มันยังอยู่ในอีเวนต์เลยเนี่ย แต่มันไม่ใช่ของ ของที่เราต้องการนะดิ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บวกค่อยเปิดแล้วกัน เดี๋ยวผมรับเพชรที่มีก่อนนะ มีเท่าไหร่วะ สามร้อย สี่ร้อย เจ็ดร้อย พันสอง พันสี่ พันสี่ พันห้า พันห้า พันแปด พันแปด สองพัน หมดแล้วยังวะ หมดแล้วมั้งเนี่ย เปิดอันนี้ triple เกาะล้าง A อืม เอาเอาโอ้โห ไม่ต้องรอซื้อหรอกครับ ผมซื้อไปแล้วครับ ผมซื้อไปแล้วครับพี่ เอ่อ สุ่มกันเลยนะครับ มีแค่สองพันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดของฟรีก่อน เพชรผมยังอยู่ในระบบ iOS นะครับ อีก แปดพัน กว่านะ อีเวนต์นี้ผมมีแค่หมื่นเศษๆนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะ มีงบไม่เยอะนะครับ แต่อยากได้อยู่ อยากได้จี้นี้อยู่ ตั๋ว A ว่ะ ตั๋วไปเกาะล้าง ตั๋วไปเกาะล้าง A A บวกหรือเปล่า อืม ไอเกาะล้างหรือเปล่ายากอะ A อะ เกาะล้าง A น่าจะยากนะผมว่า เนี่ย กดไปห้าร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ออกชิ้นเดียว น่าจะเป็นจี้ยากนะ น่าจะเป็นจี้ยากนะครับ เปอร์เซ็นต์การ drop น่าจะยากสุด เนี่ย แปดสิบเก้าบาท ถ้าปิดจี้ได้นะครับ มันคืออะไรวะ ยามเย็นนะ ยามเย็น ต้องเปิดแอร์ให้ยามนะครับ เพราะยาม ยามไม่ร้อนแล้วนะครับ โอ้ ยี่สิบเก้าบาท ก็ไม่การันตีว่าจะได้อะไรนะครับ ขายกันยับครับ ดูจากทรงละ ไม่มีการันตีเอสเลยเหรอวะ โอ้ อีเวนต์นี้ยากอยู่นะ อีเวนต์นี้ยากอยู่นะครับ ยากอยู่ ยากอยู่ ผมจะสุ่มให้หมดเลยนะ สองพัน ในระบบบนคอมนี้นะครับ จี เอส ไม่ออกเลยว่ะ เออ จี เอส ไม่ออกเว้ย ยากนะ สุ่มหา S เนี่ยยากมากนะครับ โอ้โห ไม่ใช่จี้อีเวนต์เลยว่ะ อ่ะ ดูสถานการณ์นะ กดไปพันหนึ่ง เออ ได้ A บวกชิ้นหนึ่งแล้ว เอ้ย ได้สองชิ้น ได้สองชิ้นนะครับ A บวกสองชิ้นเหรอ จี เอส ออกอันเดียวอ่ะ ของฟรีอ่ะ แพ็คดองอ่ะ อันเนี้ย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับพวกที่ต้องการเลยนะเนี่ย หมัดราชานี่ผมยังไม่ได้เลยนะ อันนี้แลกก็จะหายไหม หายด้วย ก็ไม่ควรแลกเท่าไหร่ อ่ะแลก A บวกมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเปิดในนี้ก่อน เผื่อมันให้สองชิ้น เปิดจากไอ้ที่ซื้อมาจาก ร้านค้าลึกลับนะครับ สองชิ้นได้ไหม ซึบ ออกชิ้นเดียวนะครับ แหงอยู่แล้วแหละ อืม อ๋อผมยังมีได้เพชรอยู่นี่หว่า ผมยังมีตัวเลือกอยู่ อืม อีกอันหนึ่ง แพ็คสุดฮิตเหรอ อันอื่นไม่น่าลุ้นเลยแหละ ผมเอาลูกอมดาวดีกว่า เออ ชัวร์ๆกว่า ลูกอมดาวหายากนะครับ ชัวร์ๆกว่า ชัวร์ๆกว่า จากอีเวนท์ที่แล้วนะ ที่เขาขายในร้านค้าจำกัดนะครับ เพิ่งมาเปิด แบ่งปันเหรอ ไม่ดีกว่า ต่อนะครับ จี เอส ไม่ออกว่ะ เอามาแล้วว่ะ เนี่ยแหละที่ต้องการนะครับ กดไปพัน พันสองนะ ได้ จี เอส ชิ้นหนึ่งแล้ว พันสองได้ จี เอส ชิ้นหนึ่ง โอ้ ถือว่ามาดีนะ ถือว่ามาดีนะครับ ก็ต้องอยู่ที่ว่า ครั้งต่อต่อไปจะอวยหรือเปล่านะ เออ มาชิ้นหนึ่งแล้ว แม่ ไม่ใช่เว้ย จี เอส มาชิ้นหนึ่งแล้ว ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อยู่กับการทัวร์อีเวนต์ใหม่แล้วก็สุ่มหาจี้ใหม่นะครับ โอ้โห ได้หมัดนำโชคว่ะ เอาหมัดราชาดิ อืมหมัดนำโชค เอาไปแลกก็ต้องลุ้นอีก แลกเปลี่ยนชิ้นหนึ่งหายไปใช่ไหม แลก A บวกมันต้องใช้สองชิ้น ก็น่าเสี่ยงอยู่นะ เออ ได้ A บวก เอ้ย ได้ S บวกเลยนะครับ ลุ้นๆนะครับ อ่ะ ปืนหมัดจรวดว่ะ ล่างสุดเลย ใช่ไหม โอ้เกือบล่างสุดอะ เปอร์เซ็นต์ drop น่าจะยากนะ อ้าว เดี๋ยวนะ มันใช้ A บวกนี่หว่า มันไม่ใช่ได้ใช้ A โอ้โห ใคร ใครอย่าหลงมานะ ไม่เป็นไรนะครับ ระหว่างทางอาจจะสุ่มเจออีก ไม่น่ารีบอะ เฮ้อ เพชรน้อยอดเลย จี้นี้น่าทำอยู่นะครับ A บวกหายนี่หว่า เออ เสียดาย A บวกเลย ไม่เป็นไร อุ้ย เอส มาว่ะ มาสุดแก่งนะครับ ผมคิดว่ามันเอา A แรกไง เฮ้ย ปืนหมัดเพชรจะได้แล้วเนี่ย ได้สองชิ้นแล้ว หายากครับใช่ไหม โอ้โห ชิบหายแล้ว A บวกหายาก แล้วผมเอาไปเสียหนึ่งอันแล้วเนี่ย เสียฟรีหนึ่งอันแล้ว บ้าบอ ผมสองพันเจ็ดได้ เอส ที่ใหม่มาสี่อัน ขาดตอนนี้คือบัตร วี ไอ พี อันเดียว เราของแจก โอ้ มีแต่คนต้องการ A บวกแต่กลัว A บวกไปถลุงนะครับ ชิบหาย ผมยังมีตัว เอ่อ เพชรอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ยังมีเพชรอยู่ในระบบ iOS นะครับ ไม่ต้องห่วง อ่า ได้คืนมาแล้ว อีกชิ้นหนึ่ง คือยังไงก็ครบสี่อยู่ดีอะ ยังไงก็ครบสี่อยู่ดี อันนี้ใช้สามชิ้นเหรอ ถ้าจะแลกสองจี้เนี่ยต้องใช้ทั้งหมด เจ็ดชิ้นนะครับ A บวกเจ็ดชิ้นเลย ใกล้เคียงสุดน่าจะเป็นปืนหมัดเพชรนะครับ เอส สองชิ้นละ สุ่มไป สองพัน สองพันสาม นะครับ โอ้โห สองพันสามร้อย เพชรนี่ สองพันสามร้อย เพชรนี่ โอ้โห ได้ขนาดนี้ถือว่า ระบบค่อนข้างอวยผมอยู่นะ ระบบอวยผมอยู่นะ สองพันสามร้อย เพชรได้ได้ขนาดเนี้ย ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ เอส ออกง่ายอยู่ครับ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ระหว่างทางเดี๋ยวผมก็สุ่มได้อีก ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ปลอบใจตัวเองแป๊บนะครับ อ๋อ ผมลืมซื้อไอ้นี่เลย มีอยู่ปะวะ มีตังค์ปะวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว เงินไม่พอเหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเงินไม่พอว่ะ มีใครใจดีโดเนทไหมครับ ช่องทางอยู่ด้านล่างเลย <laughs> เงินไม่พอว่ะ ว่าจะซื้อ premium pass นะครับ ช่องทางการโดเนทอยู่ด้านล่างครับ description เลยครับ <laughs> เวนเอ้ย ว่าจะซื้อ premium pass ซะหน่อย แต่ A กับ A บวก วี ไอ พี ออกยากครับ เออ อีเวนต์นี้แปลกเว้ย S S ออกง่ายใช่ไหมครับ แปลกแปลกแปลก เออ เอาไงดีล่ะผม ผมไม่ซื้อไอ้พวกแพงๆนี้หรอกครับ ไม่ไหวนะครับ ซื้อแปดเก้าดีป่าวะ ซื้อแปดเก้าดีไหม ไม่มีตังค์แล้ว อืม premium pass ก็ตังค์ไม่พออีก เดี๋ยวผมค่อยไปสุ่มในระบบ iPhone แล้วกันนะ ก็ตามนี้นะครับ ถือว่าใกล้เคียงและใกล้เคียงนะครับ ผมเหลืออีกประมาณ แปดพัน เพชรใน iPhone นะครับ เดี๋ยวผมไปสุ่มต่อกันนะ ใครปิดอีเวนต์เท่าไหร่ก็พูดคุยกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจบคลิปรีวิวอีเวนต์ใหม่ประจำวันอังคารที่ สิบสาม แค่นี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปสุ่มต่อนะครับ เดี๋ยวทำคลิปเพิ่มนะ เดี๋ยวทำคลิปเพิ่มนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ โอเค สำหรับ stream นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เจอกัน เจอกัน